สวัสดีครับพบกับป๋องแป้งสมุนไพรครับผมวันนี้มาเก็บสมุนไพรเข้าออฟฟิศนะครับแต่ว่าเรามาเจอกับ เป็นผลไม้ป่าแล้วก็เป็นทำเป็นกับข้าวที่มาช้านานกับคนอีสานนะครับคนอีสานเขาจะรู้กันครับว่าคืออะไรครับผมตามมาเลยครับ นี่คือต้นของเขานะครับนี่ ต้นของเขาเลยนี่เป็นไม้ยืนต้นดูเปลือกเขา นะครับนี่ มีความลื่นมันวาวนะครับก็นั่นก็คือ ต้นมะกอกครับมะกอกป่าครับผมมะกอกป่านะครับผมเนี่ยลักษณะต้นของเขากำลังออกลูกพอดีเลยเนี่ยกำลังผมก็จะเก็บไปใส่ส้มตำนะครับใส่ส้มตำอร่อยมากแล้วก็ใส่กับ ตำกุ้งหรือว่าทำน้ำพริกก็ได้นะครับตำน้ำพริกนะครับก็อร่อยนะครับ คนอีสานจะรู้ดีครับสรรพคุณมีเยอะแยะเลยครับผมนี่ ยาวไปเนาะเอาผมมาเดินอ่านสรรพคุณให้ฟังนะครับ สรรพคุณของเขานะครับผม ทั้งต้นเปลือกใบและผล ใช้กินเป็นยาบำรุงธาตุในร่างกาย เนื้อในผลมีสรรพคุณช่วยแก้ธาตุพิการเพราะน้ำดีไม่ปกติและในกระเพาะอาหารพิการครับอาจจะมีแผลในกระเพาะก็ได้เป็นต้นนะครับผม ผลมีรสเปรี้ยวอมหวานนะครับ สรรพคุณช่วยแก้โรคขาดแคลเซียมได้ดีครับผลของเขานะครับ ผลของเขามาดูกันผลของเขานะครับผมมาดูผลนะครับในมือพี่ติ๊กครับผมนี่ครับเพื่อนครับพี่ติ๊กครับ นี่ครับนี่ผลของเขานะครับมีรสเปรี้ยวอมหวานนะครับซึ่งใครเคยกินก็จะรู้กันนะครับคนอีสานจะรู้ครับว่าเขาอร่อยแค่ไหนเนี่ยผมก็จะเดินเก็บครับนี่เดี๋ยวผมจะเล่าสรรพคุณเสริมผมจะเก็บให้ดูนะครับ ต่อมาเลยครับผมนี่ ส่วนเปลือกจะมีรสฝาดเย็นมีสรรพคุณช่วยดับพิษไข้มหากาฬเช่นเปลือกต้นนะครับผมนี่ เยอะแยะเลยครับผมโอ้โห สรรพคุณดีมากเลยแล้วคนอีสานเขาจะว่าอร่อยนะครับนี่มาผมจะพาดูพาเก็บนะครับนี่ นี่ลูกของเขานะครับนี่ลูกของเขาครับนี่ต้นเขาอยู่เถียงนานะครับผม อยู่หน้าครับอยู่นี่วันนี้อยู่ที่ทุ่งนาครับต้นของเขา ไม่สูงนะครับไม่สูงไม่สูงมากไม่สูงมาก ต้นของเขานะครับผมเกิดตามหัวนาครับผมเนี่ยเดี๋ยวอีกแป๊บนึงก็ประมาณเดือนหน้าก็จะเกี่ยวข้าวแล้วครับนี่ข้างล่างแล้วครับนี่ มาเก็บสมุนไพรดูด โดดไม่รู้ล้มครับเพราะว่า มันจะน่ามันเดี๋ยวมันจะแรงมันจะเก็บยากครับผมเดี๋ยวผมพาเก็บนะครับหาดูมีไหมพี่ติ๊กมีอีกไหมลูกมันนอกจากสองลูกเนี้ย
เพิ่งเริ่มจะสุก
ฮะ
เขาเพิ่งเริ่มสุก
เขาเพิ่งจะเริ่มสุกอ๋อไม่ค่อยสุกนะครับ ยังเต็มต้นอยู่ท่านผู้ชมเต็มต้นอยู่เลยนี่ อยู่เถียงหน้าเนี่ยแหละครับนี่เถียงหน้าครับเถียงหน้าผมเนี่ยแหละครับ นะครับมาเก็บโดมิโลลมครับ นี่ก็เลยเติมมะกอกสรรพคุณเขาดีนะครับผมใครเห็นก็เก็บมาตำน้ำพริกอร่อยหรือว่าใส่ส้มตำก็อร่อยนะครับใครเคยกินชอบอาหารส้มตำอีสานจะเขากินแล้วจะแบบ จะเพิ่มแคลเซียมเป็นการ
เปรี้ยวหวาน
ไอเพิ่มแคลเซียมได้ดีนะครับผมกินข้าวสวยหรือเพิ่มแคลเซียมนะครับนี่ของเขาดีจริงๆนะครับนี่
เปรี้ยวหวาน
เปรี้ยวอมหวานใช่ไหมพี่ติ๊ก
จ้าสุดยอดครับทำน้ำพริกแซ่บครับ
ใช่ครับนี่ แม่นบ่ครับได้2 ลูกเองท่านผู้ชม โอ้ยคือหน่อยเถอะวะ
มันเพิ่งเริ่มสุกมันเพิ่งเริ่มจะสุก
หน่อยเนาะ พอเลิกก็สุกเที่ยหน้ามาสิได้อีกได้นี่ค่อยวะ
จ้า
เนาะ
จ้า
เที่ยหน้าครับเที่ยหน้าจังสิได้ครับนี่สรรพคุณหลายคืออีหยังนี่ครับนี่
ฤดูเกี่ยวข้าวนี่เยอะเลย
ดกดกจะน้อยกับนี่จะได้เกี่ยวเขาแล้วครับนี่ ดกอีหลีครับนี่นี่ครับเบิ่งไปแล้วครับโอ้เบิ่ง3 โมงแลงครับ3 โมงแลงออกมาเก็บสมุนไพรครับมันจังบ่ฮ้อนครับผมยามฮ้อน ฝนบ่ตกเลยไหมคุณเจ้าบ้านคุณเจ้าตกบ่ครับบ้านผมเศร้าตกแล้วแหม บ้านเศร้าตกแล้วครับนี่นี่ อุ้ย ฮ้อนครับ ครับผู้ใดมีอัน สาหูสรรพคุณหยังเพิ่มกับคอมเมนต์มาเด้อครับเด้อเพราะว่าผมพูดจักแค่นี้แหมผม search ในเน็ตผมได้แค่นี้อีหลี ครับผู้ใดมีไอเดียหรือว่าสูตรเฮ็ดกับข้าวหยังแซ่บๆก็พิมพ์มาคอมเมนต์มาบอกกันเด้อครับเด้อทางภาคเหนือภาคใต้เขาเรียกอะไรก็คอมเมนต์มากันบอกกันด้วยนะครับเพราะว่าผมเป็นคนอีสานผมไม่รู้ว่าเขาคืออะไรเรียกอะไรผมก็รู้จักแค่มะกอกนะครับ มะกอกนะครับนี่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 อยู่เถียงเรื่องเถียง ครับนี่ได้2 หน่วยได้2 ลูกได้2 ลูกใส่ส้มตำนะครับนี่นะครับผมสนใจสมุนไพรตัวไหนทักมาได้นะครับป๋องแป้งสมุนไพรนะครับนี่ 0642941571 ครับป๋องแป้งสมุนไพรฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับแล้วกดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมเพราะว่าจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆต่อไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณครับ